หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่อง กตัญญู คำสอนของหลวงปู่มั่นเรื่องกตัญญู เขียนตามลำดับขั้น เพื่อให้เห็นความหมายและแนวทางปฏิบัติอย่างเป็นระบบดังนี้ ความกตัญญู ข้อหนึ่ง รู้คุณคือรากแห่งกตัญญู หลวงปู่มั่นสอนว่า ผู้ไม่รู้คุณย่อมไม่เห็นธรรม การรู้คุณคือการระลึกถึงสิ่งดีที่ผู้อื่นได้ทำไว้กับเรา ทั้งพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ หรือแม้แต่สัตว์ที่ช่วยให้เราได้อาศัยชีวิตอยู่ จิตที่รู้คุณคือจิตที่มีสติ เห็นความสัมพันธ์ของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ว่าทุกสิ่งล้วนอาศัยกันและกัน ข้อสอง ตอบแทนคุณ คือการเจริญธรรม เมื่อรู้คุณแล้ว ต้องมีการตอบแทนคุณ แต่การตอบแทนที่แท้ ไม่ใช่เพียงวัตถุหรือคำพูด แต่คือการทำตนให้ดีขึ้น พ่อแม่ให้ชีวิต เราตอบแทนด้วยการดำรงชีวิตให้มีคุณธรรม ครูอาจารย์ให้ความรู้ เราตอบแทนด้วยการประพฤติในทางสัตย์ทางดี แผ่นดินให้ที่อยู่ เราตอบแทนด้วยการไม่เบียดเบียน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อสาม กตัญญูต่อผู้ล่วงลับ คือการระลึกด้วยจิตเมตตา หลวงปู่มั่นสอนว่า แม้ผู้มีพระคุณจากไปแล้ว ใจที่ระลึกถึงด้วยเมตตา ย่อมเป็นบุญแก่ทั้งสองฝ่าย การทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือระลึกถึงคุณท่านด้วยความซาบซึ้ง เป็นการสืบต่อความดีให้ไม่ขาดสาย ข้อสี่ กตัญญูต่อพระศาสนา ผู้รู้คุณแห่งพระศาสนา ต้องรักษาศีล เจริญภาวนา และเผยแผ่ธรรม ไม่เพียงแต่กราบไหว้ภายนอก แต่ต้องสืบต่อธรรมะภายในใจตน การปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า คือกตัญญูอันสูงสุด หลวงปู่มั่นกล่าวไว้เช่นนั้น ข้อห้า กตัญญูต่อตนเอง หลวงปู่มั่นเตือนว่า ผู้ลืมตนย่อมสิ้นธรรม เราต้องรู้คุณของตนเองที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสฟังธรรม มีสติรู้ผิดชอบ จงใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ ไม่ประมาทในชีวิต นี่คือกตัญญูต่อจิตวิญญาณของตนเอง สรุป กตัญญูไม่ใช่เพียงคำกล่าว แต่เป็นการดำเนินชีวิตด้วยความระลึก รู้คุณ และทำความดีตอบแทน ผู้มีจิตกตัญญูย่อมมีธรรมคุ้มครอง ผู้ไร้กตัญญูแม้มีปัญญามาก ก็ยากเข้าถึงธรรม หลวงปู่มั่นสรุปไว้ว่า คนกตัญญูย่อมไม่ตกต่ำในธรรม เพราะจิตที่ระลึกถึงคุณ คือจิตที่เมตตา และเมตตาย่อมพาให้ถึงพระนิพพาน